ผม แยกๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคุยทีเดียวเนาะ
ได้ครับ ครับพี่
อย่างนี้ซื้อมากี่หมื่นเนี่ย
แพงอยู่พี่
แต่มันไม่แดงนะตอนนี้สวยๆแดงๆประมาณ สวยๆนะแดงๆผิวไฟแดงๆก็แสนกว่าบาท
ครับ ครับ
130,000 140,000 120,000แล้วแต่ผิวไฟ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้พี่ดูมันไม่มีผิวไฟนะ
ครับ
<laughs> ผิวเกลี้ยงเลยอันนี้ยิ่งกว่ามะขามอีกอันนี้มันเกลี้ยงเลย
วานใช้เวลานานไหมพี่
เมื่อวาน4 ชั่วโมงครับแต่วันแรก5วันแรกเยอะกว่าวันแรกมันเพราะมันต้องสแกนก่อนเพราะต้องมีแยกแบบเก๊แท้ก่อน
ครับ ครับ
แต่เมื่อวานเร็วกว่าเพราะว่าเราแยกไว้แล้ว แต่พาเขาค่อนข้างหลากหลายครับ อ๋อนี่เป็นประวัติศาสตร์
ซื้อมาบ้างทองบางทีก็เลี่ยมเองบ้างยังไม่แพงพี่ทอง
แต่ทองพี่ส่วนใหญ่มันไม่ได้หนาเลยนะ
ครับ
มันจะเป็นงาน
งานทั่วไป
ใช่เป็นงานแบบงานปั๊มอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่งานสั่งทำนั่นแหละ
ครับ
325,000นะครับ เอาอะไรให้มันเต็ม400,000ไหม
มันเต็มยังไงแล้วพี่
<laughs> ตอนนี้มันยอดมันทั้งหมดมัน325,000ครับ โอเคผมโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ325,000นะครับพี่ โอเคขอบคุณมากครับพี่ ลองเช็คบัญชีดูครับ เข้าเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับ